คุณผู้ชมเทศกาลวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะมีหลายที่จัดกิจกรรมแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการป้องกันโควิด -19 นะเพราะว่าตัวเลขยังพุ่งสูงอยู่แต่ว่าอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่มีพี่น้องประชาชนไปไหว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือที่ลพบุรีนะคะที่บนยอดเขาวงพระจันทร์ค่ะเขาบอกว่ามีประชาชนไปที่นี่กันเยอะเลยทำให้ถนนเส้นพหลโยธินรถติดยาวเกือบ10 กิโลเมตรล่าสุดทางวัดก็ออกมาประกาศบอกว่าจะขยายเวลาไปถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ค่ะ การจราจรโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์บนถนนพหลโยธินนะคะคุณผู้ชมโอ้โหยังไงคะยาวมากนะ
นี่ขึ้นเขาวงพระจันทร์ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเส้นทางสว่างไสวตอนขึ้นเขาเลยนะ
คือแทบจะไม่ต้องเปิดไฟ ระหว่างทางเลยนะคะคุณผู้ชมที่เป็นไฟส่องสว่างแต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าคนไปที่นี่กันเยอะจริงๆเราก็รถติดขัดยาวหลายกิโลเมตรนักท่องเที่ยวต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงค่ะกว่าที่จะเดินทางถึงบริเวณวัดโดยวันที่ 13 เมื่อวานนี้ตั้งแต่ทางวัดเนี่ยเปิดให้เข้าสักการะรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาวงพระจันทร์ก็มีสาธุชนผู้แสวงบุญเดินทางมากันอย่างเนืองแน่นแม้ว่ากว่าที่จะถึงยอดเขาได้นะคะต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจเพราะว่าต้องฝ่าฟันยอดบันไดกว่า 4,000 คือถ้าเกิดเป็นตัวเลขชัดๆเนี่ยคือ 3,790 ขั้นเพื่อที่จะสนองศรัทธาประชาชนนะคะล่าสุดทางวัดก็ได้มีการประกาศขยายเวลาให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วไปขึ้นเขาวงพระจันทร์ได้ถึงวันที่
ครับ
27 กุมภาพันธ์นี้จากเดิมที่เขากำหนดคือวันที่ 15 กุมภาพันธ์เท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะกำหนดการอาจจะเปลี่ยนแปลงได้หากปริมาณน้ำบนยอดเขาไม่เพียงพอต่อการใช้งานเราก็ต้องติดตามข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเป็นอย่างไร
คือปีหนึ่งเนี่ยเปิดไม่นาน
ใช่
ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็เลยทำให้คนเนี่ยสนใจเดินทางไปที่นี่กันเยอะแต่ไม่รู้เกี่ยวกับไรเดอร์ก่อนหน้านี้ไหมนะทำให้คนสนใจหรือเปล่าแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นช่วงเข้าสู่วันวาเลนไทน์คนก็เลยไปที่นี่
ค่ะ ใช่คือช่วงวาเลนไทน์เหมือนที่พี่เอกบอกนะคะคนที่เขามีแฟนที่มีคู่รักเนี่ยเขาก็จะไปพิสูจน์รักแท้กันที่นี่ที่เขาบอกว่ามีคอนเซปต์เลยนะพิสูจน์รักแท้ไม่แพ้ระยะทางเพราะแม้ที่นี่ค่ะจะมีระยะทางไม่ไกลมากเมื่อเทียบกับยอดเขาลูกอื่นแต่การที่จะขึ้นบันไดเกือบ
ครับ
4,000 ขั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เขาก็จะแห่มากันที่นี่นะคะคุณผู้ชม
ครับดูซิใครจะนำหน้าใครจะอยู่ข้างหลัง
ไม่ไกลมากเกือบ 4,000 เท่านั้นเอง
แต่พิสูจน์ได้ไงใช่ไหมช่วงเวลาของการพิสูจน์รักแท้
ใช่พี่บ๊อบเคยยัง
ถ้าเป็นคู่รักใหม่ๆเนี่ยก็จะเดินคู่ขนานกันไป
ครับ
ถ้าเป็นคู่รักนานแล้วเราก็อาจจะเดินทิ้งห่างกันบ้างตามความสามารถของแต่ละคน
อันนี้คือจากประสบการณ์จริงนะเอามาพูดใช่ไหมคะ
แม่เอามาเมาส์อย่างนั้นคุณเฟรนช์ฟรายภรรยาผมดูอยู่ด้วย
คุณผู้ชมคะที่ลพบุรีเนี่ยเขาวงพระจันทร์คนไปกันเยอะคึกคักมากแต่ว่าสวนทางกับที่นี่ที่บนยอดเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะปกติแล้วเนี่ยคนจะไปกันเยอะนะหลักหมื่นคนแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา หลายคนก็ให้เหตุผลบอกว่าอาจจะเป็นเพราะกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นต้องลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วยังต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มรวมทั้งต้องยืนยันการตรวจโควิดมาแล้วไม่ต่ำกว่า72ชั่วโมงนะคะถึงแม้ว่ามาตรการนี้จะจำกัดจำนวนคนขึ้นอยู่ยอดเขาวันละ 16,000 คนแต่พอไปดูตัวเลขของคนที่ขึ้นไปจริงๆอยู่แค่ 3,000 คนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกถึงคุณผู้ชมนะคือทั้งหมดเนี่ยทำไปเพื่อความปลอดภัยนะคะของทุกๆคนด้วยนะคะก็อยากจะให้ร่วมมือมาตรการป้องกันโควิด-19
ครับ
ด้วยกันค่ะ
ครับใครจะไปที่ไหนอย่างไรก็อย่างที่บอกว่าเน้นย้ำเรื่องของมาตรการกันหน่อยแล้วเขาวงพระจันทร์ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งขยายไปถึง
ครับ
27 กุมภาพันธ์
27 ใช่ค่ะ
ไม่ต้องรีบเพราะหลายคนบอกว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายไม่ต้องรีบแล้ว
แล้วก็ตามดู ครับ แต่ว่าอยากให้ตามดูข้อมูลกันเรื่อยๆหน่อยเพราะว่าอาจจะมีการ
ค่ะ เปลี่ยนแปลงได้
ประกาศเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็เช็คข้อมูลกันเรื่อยๆถ้าใครสนใจที่จะเดินทางไป
ค่ะ